ช่วงสำนวนสุภาษิตไทยในวันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงสำนวนสุภาษิตไทยในวันนี้
ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝน เวลาฝนตก เพื่อนๆอย่าไปตากฝน เดี๋ยวจะไม่สบายและมาโรงเรียนไม่ได้
และทำให้มาโรงเรียนไม่ทัน แล้วก็ไม่ได้ชมรายการของพวกเราด้วยครับ
โอโซนคะ วันนี้เรามีสำนวนอะไรมาฝากเพื่อนๆกันบ้างคะ
พอพูดถึงฝนแล้วฝนมาน้ำก็ตามมา ก็ต้องเกี่ยวกับสำนวนนี้ครับ
แล้วมันจะเกี่ยวกับสำนวนอะไรคะเอยงงกับโอโซนจริงๆ หล่อก็ไม่หล่อ พูดอะไรก็ไม่รู้เรื่อง
หล่อก็ไม่หล่อ พูดอะไรก็ไม่รู้เรื่อง
เอยครับอย่าเพิ่งคิดอะไรที่ไม่ดี เพราะสำนวนนี้ก็คือน้ำมาปลากินมด น้ำลดมดกินปลาครับ
แล้วมันจะเกี่ยวอะไรกับฝนคะ
เกี่ยวครับ เกี่ยวแน่นอนเลยครับ
สำนวนนี้ หมายถึงยามชะตาขึ้นทำไม่ดีกับใครไว้ ยามชะตาตกเขาทำกับเราไม่ดีเหมือนกัน
ความเป็นมาก็คือเปรียบได้กับเวลาน้ำขึ้น ปลาก็ว่ายร่าเริง แต่พอน้ำลด ปลาขาดน้ำก็ต้องตายหมด มดก็กลับมาตอมกินปลา
สำนวนนี้เป็นสำนวนที่มีความหมายที่ดีมากค่ะ เหมือนกับในอดีต ประเทศของเรามีธรรมชาติป่าไม้ที่สวยงามมาก มนุษย์เราก็ไปตัดไม้ทำลายป่า แล้วทำให้ธรรมชาติที่งดงามหายไป
และต่อมาธรรมชาติก็ลงโทษมนุษย์โดยเหตุการณ์หลายๆอย่าง เช่น ภัยแห้งแล้ง ไฟป่า ภาวะโลกร้อน และเกิดน้ำท่วมด้วยใช่ไหมครับเอ่ย
ใช่ค่ะ
เห็นไหมครับว่าเกี่ยวกับฝนและน้ำจริงๆ
ค่ะค่ะ เกี่ยวก็เกี่ยว แต่ตอนนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วค่ะ เดี๋ยวโอโซนจะโยงเรื่องไปทั่ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ